สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเกลือบางบอนแนะนำกระสอบเสื้อกันหนาวเด็กมือสองนะคะ อันนี้เป็นกระสอบขาวค่ะ คุณภาพข้างในนะคะ สวยสดงดงามมาก แล้วก็สีสันสดใสมากเลยค่ะ แต่ว่าโดยปกติของกระสอบเสื้อกันหนาวเนี่ยนะคะ ต้นฤดูจะสวยมากนะทางนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าถ้าตอนนี้เนี่ยใครตั้งใจที่จะขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ให้ สนใจกระสอบนี้ได้มีจำนวนจำกัดนะคะฤดูนี้ได้มาแค่ 30 กระสอบเท่านั้นนะคะ กระสอบ 100 กิโล ประมาณจำนวนตัวโดยประมาณที่ 300 ตัวนะคะ มีหัวกลางหางนะกระสอบนี้ที่เปิดเนี่ยเป็นกระสอบที่สวยมากๆเลย แต่ว่าเราไม่ได้หมายความว่าทุกกระสอบที่เปิดเนี่ย จะสวยเหมือนกัน ทำความเข้าใจเรื่องกระสอบเสื้อผ้ามือสองนิดนึงนะคะว่า กระสอบเสื้อกันหนาวเนี่ยหรือว่ากระสอบเสื้อผ้ามือสองชนิดอื่นๆก็ตาม จะมีหัวกลางแล้วก็หาง หัวคือตัวที่สวยมากๆสวยจัดๆหรือว่าเป็นแบรนด์ที่เราสามารถเอาไปทำราคาได้ กลางนี่ก็คือกลางๆธรรมดาธรรมดาที่เราขายได้แล้วก็ ทำราคาได้ไม่สูงนัก แต่ก็คือสามารถขายออกไปได้นะคะ อาจจะไม่มีลายสกรีนอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นกลางผ้า ส่วนหางผ้าเนี่ย คือส่วนที่เราเนี่ย ต้องทิ้งกันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าต้องทิ้งกันหรือว่าต้อง เอาไปซ่อม เพื่อที่จะขายทำราคาเห็นไหมคะ อันนี้เปิดออกมาแล้วค่ะ พี่มดหมุนสี่ด้านให้เห็นเลยนะคะ ก็คือถ่ายทั้งสี่ด้านให้เห็นเลย ลูกนี้สีสันสดใสมากนะคะ แล้วลูกนี้เนี่ย หลังจากเทสแล้วถ่ายภาพแล้ว อัด กับ รวมเป็น100 กิโลเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขายยกก้อนให้เลยนะคะ ที่เราจะหยิบถ่ายให้ไปดูเป็นตัวๆเลยนะคะ ว่าสวยสดงดงามมาก สีสันสดใสมาก แล้วก็สำหรับ คุณแม่ๆที่ต้องการเสื้อผ้ากันหนาวที่มันมีสีสันสดใสนะกระสอบนี้ใช้ได้ทีเดียว แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการไซส์ที่ไม่โตมากนักนะไซส์อันนี้เท่าที่ดูด้วยสายตาไม่เกิน 3-4 ขวบนะคะ ไม่เกิน 3-4 ขวบจะมีที่หลุดไปเป็น ไซส์เด็กโต 7-8 ขวบเนี่ยไม่กี่ตัวเองนะคะ นับได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งกระสอบแนะนำค่ะ ต้องรีบโทรเลยนะคะ เพราะว่าของมีจำกัดจริงๆนะคะ แล้วต้นฤดูสวยกว่าปลายฤดู ค่ะ พบกันใหม่
ตัวนี้งาม
ค่ะแล้วพบกันใหม่
โอเค
คลิป
นี่
ต่อไปนะคะเราจะพยายามอัดวิดีโอ
อันนี้เรา ข้างใน
ทุกๆกระสอบที่เรามีนะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นว่ากระสอบ
งามตาม
เสื้อผ้ามือสองของเราเนี่ยที่มีขายเนี่ยข้างในมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งเลิกดูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะยังมี
ใส่ได้
ตัวอย่างต่อไปเรื่อยๆจนจบนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อันนี้คิตตี้ใส่ได้กี่ด้าน
ด้านเดียว
อันนี้คิตตี้ใช่ไหม
อันนี้มันเป็นอุ่นข้างใน
คิตตี้มันเป็นอ๋อ อันนี้ก็เป็นเนี่ย กระหมูเอากระหมูเป็นแบบนี้ดีกว่าอันนี้เหมือน
แบบ
มันไม่เห็นเลย โอเคอย่างเงี้ยอ่ะ อย่างเงี้ย อ่า
ลายโคตรสวยมันเป็นเหมือนลายปัก
สวย นะคะ อ๋อเป็นปัก แล้วก็มี
ฟุ้งฟิ้ง
อันนี้อะไรคะอ๋ออันนี้สวย อันนี้เป็นไหมพรมแต่ว่าสีสด
ลายตัวเลย
เป็นกระสอบที่
ใช้
น่ารักแล้วก็ไซส์ไม่โตเท่าไหร่ค่ะ
อืม
ได้ไหมคะ เอาสีเขียว อ๋อนี่เป็นแบบกั๊ก
เสื้อซักไปเยอะ1,700อะ
เฉลี่ย อันนี้อะไรอ่ะมันจะมี
300 กว่าชิ้นแล้วเนี่ย
จะบอกคือว่าแรกๆอ่ะเราจะดึงสวยๆออกมาเอาออกมาเฉลี่ย
จะถ่ายทุกตัวเหรอคะ
ไม่ค่ะจะดึงเฉพาะตัวสวยๆมาถ่ายแล้วค่ะ
เทนั้นเดี๋ยวก่อนอันนี้ตัวถ่ายรูปมันอย่าเพิ่งแล้วเดี๋ยว
มันตัวถ่ายรูปมันสวยเดี๋ยวเราต้องเซตใหม่เดี๋ยวเซตใหม่
อยาก โอ้ตัวนี้น่ารัก ม่วงจ้ะ
โอเค
อะ ไม่จ่ายไม่จ่ายเงินเดือน
โอเคของหนูเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปก็ได้
หาไม่ได้เหมือนกัน ไอ้ที่เก็บไว้ก็หายหมดแล้วเงินเดือนโอเค
ก็เท่
นี่
สีสด อันนี้ชุดสกี ก็มีมาอันนี้บางทีเนี่ย ปีที่แล้วขายดีมาก เขาเอาไปเด็กซื้อไปที่ไหน
เขาจะไปต้นเดือนหน้ากัน
ใครไป
แขนออกได้
อันนี้ของยูนิโค
ส่วนสูง จ้าแม่เจ้า
โอเคเรียบร้อยทั้งหมดนี้เราจะแพ็คกลับไปเป็นก้อนแล้วก็ขายยกลูกนะคะ 7,500
งาม
นี่ก็ตัวหนู
อันเดียวกันเลยแต่สวย
เหรอ
อันนี้
ไปแล้วถ่ายไปแล้วโอเค
ไปแล้ว